นักกีฬาอีสปอร์ตมีเงินในบัญชีคนละเท่าไหร่นะครับ เริ่มมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมมาร์กี้จากทีม Bacon Time ครับ
เงินในบัญชีของคุณอ่ะมีอยู่เท่าไหร่เปิดได้ไหมครับผม
เปิดพอดีเลย
เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับ เงินในบัญชีของนักกีฬาอีสปอร์ตมีเท่าไหร่ คือแบบ
ผมก็จำไม่ค่อยได้นะตัวเลข
ประวัติโชกโชนนะคนเนี้ย
ตัวเลขมันก็เยอะอยู่นะ
เจ็ดพันบาทนะครับผม เย้อยากจะรู้ว่าพี่เต๋าเนี่ยมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ครับ ขอขอขอคือมันเยอะจนจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ ครับ
ดูขอดูเลยดีกว่า ขอดูเลยดีกว่าเกมที่ผ่าน ผ่านมาหนักอยู่นะ สรุปนะครับ เงินในบัญชีของพี่เต๋ามีอยู่สองล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันหกสิบหกครับผมล้านเลยเหรอพี่ หวัดดีนอยน้อง ผมจะสัมภาษณ์พี่หน่อยว่าแบบพี่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ตอนนี้พี่สองล้านบาท มีสองล้านสองล้านสองล้าน ไปคนสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ
มาทำไมครับ
นั่นดีมาทำไมอะลืม ผมจะมาสัมภาษณ์ว่าพี่อะมีเงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่
ถ้าดูแล้วน้องจะตกใจไหม
ไม่ตกใจระดับพี่ผมไม่ตกใจอะไรอยู่แล้ว
ดู
พี่มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนมาดูนี่สิ Kimsensei ยอดเงิน
โอ้ อะไรอ่ะ
มาไปแล้ว พี่มีเคล็ดลับอะไร
พอพี่เนี่ยทำ affiliate ติดสินค้าตะกร้าของ Bacon Time ไง มีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเจอร์ซี่ หรือว่าสมุดเล่มนี่
โอ้ย
หรือว่าชุดนอนตัวนี่
เก่ง เฮ้ย
แล้วก็นี่
โอ้ย
บอกเลยว่าสินค้าเนี่ย ให้เปอร์เซ็นต์ค่าคอมอ่ะ จุกๆไปเลย
โอ้โห ถ้าเรา คือถ้าเราขายได้เราก็จะรวยเหมือน Kimsensei ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้สินค้าของ Bacon Time สามารถติดตะกร้าทำ Affiliate ได้แล้วนะครับผม รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Q Boy Shop ใน Shopee หรือว่าดูลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม จะพบกับสินค้าน่ารักน่ารักของ Bacon Time มากมาย มาทำ Affiliate กับพวกเราทีม Bacon Time กันเยอะนะครับ Let's join the squad
Let's join squad เย้
มามามา
มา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 หมูหยอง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 
ฮะ